นี่ฟาดกันไปฟาดกันมาค่ะ หลังจากที่นายกหนูอนุทินนะคะ ออกมาบอกว่าคุณวีระสมความคิดเนี่ยไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติเลย มีปากก็พูดไป มาวันนี้คุณวีระสมความคิดก็เลยบอกว่าไม่ขอชี้แจงและไม่อยากจะโต้กลับคุณอนุทินเลยนะคะ เพราะผมก็คือคุณวีระไม่เคยโกงชาติ ไม่เคยขายชาติ พร้อมกับย้อนถามคุณอนุทินด้วยนะคะ บอกกล้าพูดเต็มปากหรือไม่ว่าตลอดชีวิตไม่เคยโกงชาติ ไม่เคยขายชาติ ส่วนตนเองมีแต่ช่วยชาติ และที่คุณอนุทินบอกว่าถ้าทำอะไรรุนแรงกับชาวกัมพูชาก็อาจจะฟ้องประชาคมโลกได้นะ คุณวีระบอกเลยค่ะ บอกว่าถ้าคุณอนุทินไม่เคยเห็นสิ่งที่ผมทำให้กับประเทศชาติก็ไม่เป็นไร มีแต่คุณอนุทินคนเดียวที่ไม่เห็น แต่เชื่อได้ว่าพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งเห็นสิ่งที่คุณวีระทำให้กับประเทศชาติมาโดยตลอดนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ คุณวีระก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของบ้านหนองจานเลยค่ะ ชาวบ้านที่นั่นปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับคุณวีระด้วย พร้อมกับบอกอย่างนี้นะคะ ว่าอ่ะเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการเขาทำงานตามหน้าที่ไป แต่มีการกำหนดไว้นะคะ ก็คือ 31 ตุลาคมนี้จะต้องผลักดันชาวกัมพูชาที่รุกล้ำแผ่นดินไทยที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองย่าแก้วค่ะ ไม่อย่างนั้นคุณวีระบอกว่าคุณวีระกับชาวบ้านก็จะมีวิธีการในการจัดการเองค่ะ